สวัสดีครับ ผมบุ้ง 99 Remap Performance นะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่า Dyno Test อะคืออะไร เวลาลูกค้าเนี่ยทักเข้ามาในเพจนะครับ ลูกค้าจะถามราคาจูนรถใช่ไหม ผมก็จะตอบแล้วก็จะแนบไว้เสมอเลยว่าพร้อม Dyno Test ครับ ส่วนน้อยนะครับ แต่ผมก็อยากจะพูดถึงแล้วกัน จะถามผมว่าพี่ครับ dynotest คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูว่า dynotest มันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำอุปกรณ์อย่างแรกก่อนนะครับ ที่เราจะต้องใช้แน่ๆนะครับ ก็คือเจ้าตัว O2 sensor หรือ Lambda นั่นเองนะครับ คืออันเนี้ยจะเอาไว้ใส่ในท่อแบบนี้เดี๋ยวตามมาดูใส่เข้าไป แล้วเราก็จะเอาหัว Lambda เนี่ยต่อไว้ที่นี่นะครับ เพื่ออ่านค่าส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ หรือที่เขาเรียกกันว่า AFR นะครับ ไม่ว่าจะเป็น AEM จะเป็น Lambda อะไรมันก็ได้หมดนะครับ เอาเป็นแบบ wide band แล้วกันจะได้ว่องไวรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับผม dyno ที่ร้านใช้อยู่นะจะเป็น Dynojet 250i นะครับ เป็นมาตรฐานอเมริกาเลยนะครับผมสำหรับ dyno นะครับมันก็มีหลายแบบนะครับ dyno แบบ hub นะครับหรือ dyno แบบวัดจากลูกกลิ้งแบบนี้นะครับลูกค้าหลายคนชอบถามผมนะครับว่าพี่ครับในโบชัวของผมเนี่ยแรงม้ามันมี 80 90 เลยนะครับทำไมมาขึ้น dyno เนี่ยมันเหลือ 60 70 อย่างนี้ครับผมจะอธิบายฟังคร่าวๆก็คือ dyno ชนิดนี้นะครับเขาจะวัดแรงม้าจากล้อหลังนะครับซึ่ง dyno ที่เป็น hub เนี่ยหรือต่อเข้าสเตอร์หน้าเนี่ยก็คือไม่ผ่านโซ่สเตอร์หน้าสเตอร์หลังล้อแล้วก็ยางนะครับผมสำหรับเรื่องกราฟนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะครับไอ AFR ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับจะเป็นกราฟด้านล่างตรงนี้นะครับผมมันจะกำลังจะบอกเรานะครับว่าตอนเนี้ยเครื่องยนต์เนี่ยมันจุดระเบิดแบบหนาหรือแบบบางอยู่นะครับผมกราฟพวกเนี้ยก็จะบอกเราหมดเลยนะครับว่าตอนนี้บางอยู่นะ ตอนนี้หนาอยู่นะ ช่วงไหนต้องการแบบไหนนะครับอย่างที่เห็นนะครับตอนเนี้ยไอ้กราฟสีแดงเนี่ยคือแรงม้าเยอะกว่านะครับก็คือมันบางกว่าไอ้กราฟสีน้ำเงิน แสดงว่ารถคันนี้จะเอาบางนะครับผมแต่ในที่นี้ก็ต้องลองปั่นบน dyno ดูอีกทีนะว่าบางเกินไปเวลาร้อนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมแรงม้ามันถอยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อยู่ที่คนจูนแล้วนะครับผมจะไม่พูดถึงแล้วกัน การจูนบน dyno เนี่ยเป็นการเก็บรายละเอียดสำหรับรถที่ไล่มันแล้ว หรือกำลังทำมาหรือกำลังไล่รถอยู่แล้วไม่รู้จะไปขี่ที่ไหนนะครับจะถนนที่ไหนมันก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมเราก็อาจจะมาไล่รถกันบน dyno นะครับซึ่งผมก็ปล่อยให้เช่าอยู่ด้วยรถไล่มาแล้วอยากจูนก็สามารถมาขึ้น หรือเอามาให้ผมจูนได้นะครับซึ่งมันจะค่อนข้างละเอียดสำหรับใครที่สนใจอยากจะจูนรถอยากจะเช่า dyno ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในเพจ 99 Remap นะครับหรือเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผมยังไงฝากร้านไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ